สวัสดีครับพบกับผมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่สองนะครับ ในการทำคลิปอธิบายหรือแนะนำนะฮะ วันนี้จะมาอธิบายและแนะนำในการทำกิจกรรมทำช็อกโกแลตนะครับ จะเป็น อ่าเป็นการทำของ True Love ช็อกโกแลตกับ Friendship ช็อกโกแลตแล้วก็ Happy White นะครับกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ อ่า ชิ้นแรกนะครับ คือเรากดมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้จะมี มันจะมีผลิตเฟรนเอ่อ Friendship กับ Happy White แล้วก็จะมีอันหนึ่งก็คือ True Love นะ แต่ผมทำไปแล้ว True Love จะใช้ของในการทำอยู่ประมาณสาม สามอย่างนะครับ มันจะใช้ Big Cat Chocolate กับ Royal Jelly แล้วก็ใช้เอ่อ Hot Hot Dish นะฮะ ก็คืออาหารกิน จะซื้อได้ตาม เอ็น พี ซี เลย จะจำเอ่อซื้อตาม เอ็น พี ซี ร้านขายอาหารนะ อาหารบัฟนะครับ แล้วก็ Royal เอ Royal ก็คือ นี่คือชิ้นนี้ครับคือรังน้ำผึ้งอ่ะใช้ห้าอันกับ Hot Dish สองอัน แล้วก็ Big Cat Chocolate หนึ่งชิ้น Big Cat Chocolate หนึ่งชิ้น โดยการกดตรงนี้ครับ อ่ะแล้วก็รีบลงมือ จะเสีย ห้าร้อยยี่สิบ เซนนีนะ ต่อหนึ่งชิ้น อ่า แล้วเราจะได้มาแล้วเราก็กดทำได้เลย ส่วนผลิตเฟน ผลิตเอ่อช็อกโกแลต Friendship นะ เออผลิต Friendship ช็อกโกแลตนะครับ ก็จะใช้ Big Cat Big Cat ช็อกโกแลตอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ honey ห้าอัน cream fruit ห้าเอ้ย cream fruit สองชิ้นนะครับ cream fruit สองชิ้นนี้ เราจะได้จากการจดหมายทางจดหมาย เราจะได้มาสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวอ๋ออีเมลมันถูกอีเมลอยู่ที่จดหมายจดหมายอีเมลนี่ครับ จะได้อันนี้สองชิ้นมาฮะเขาจะแจกให้แล้วก็เรากดรับ แต่ผมไม่รู้ว่านะครับว่ามันจะไปหาได้จากไหนอีก อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วเราก็ได้มาแล้วเราก็ทำการกดผลิตเหมือนเดิมมอบให้เดี๋ยวเราก็จะได้มาครับเนี่ยครับจะมีขึ้นบอกน้ำผึ้งมีขึ้นสองชิ้น ซึ่งผมทำไปแล้วแล้วผมไม่มี cream fruit ก็คือหมดไปแล้ว ต่อมาเราจะมาทำ Happy White Happy White เนี่ยครับ เราจะต้องการความรักที่อบอุ่นหนึ่งชิ้น กับความรักที่มีความสุขหนึ่งชิ้น ซึ่งเราจะได้มาจากไหน ก็คืออันนี้กิจกรรมนี้เราต้องมีเพื่อนอยู่ในปาร์ตี้หนึ่งคนนะครับ เพื่อในการกดใช้นะ ผมก็เลยใช้ตัวรอง เดิมว่านึกได้ว่ามีตัวรองอยู่ตัวหนึ่งแต่ไม่ได้เล่นนะ <laughs> ก็เลยยืมมาอ่าแต่เรากดใช้นะ การกดใช้ของ True Love เนี่ย เราจะได้ buff Blessing Happiness เอ่อฟื้นฟู เอช พี สองร้อยยี่สิบ เอช พี ทุกๆ สามสิบ วิ เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับทำไมผมไม่ติด อ่า อ๋อ ต้องกดที่ที่ชื่อเพื่อนก่อน แล้วก็กดใช้ ปั๊บเนี่ยเราจะได้ นี่ไง Happy Love หนึ่งชิ้นแล้วฮะ เราใช้ชิ้นหนึ่ง อ่า เราจะได้ Warm Love อีกหนึ่งชิ้น โอเค ไป อันนี้น่าจะทำไอ้ Happy Friend ได้แล้วไอ้ Happy Wife ปุ๊บ นี่ รีบลงมือ อ่า เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้การ์ดมาหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นการ์ด Happy Wife Season ของการ์ดนะ นี่เพิ่มความเสียหาย monster ประเภท Demon ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายต่อ monster ประเภท Demon ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่ใช้มาแล้ว ถ้าใส่คู่มือก็จะมาปลดล็อก เอช พี สามสิบ ปลดล็อก เอช พี ยี่สิบสี่ ก็คงก็ต้องอัดใส่ในกระเป๋าอะเนาะ <laughs> เรียบร้อยครับ ก็กิจกรรมทั้งหมดก็จะมีเพียงเท่านี้ ที่สำคัญคือเราต้องมีเพื่อนในปาร์ตี้หนึ่งคนนะครับ ในการทำกิจกรรมนี้นะ เราก็ลองไปหาตัวเพื่อนมาก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเรามีตัวรองเราก็ใช้ตัวรองในการทำได้ครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้เรียบร้อยครับผมการ์ดของซีซั่นนี้มา โอเคครับ ไงก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไงขอบคุณมากครับที่อยู่รับชมนะ ไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกัน